They say you don't gotta go home, but you can't stay here. And no, I don't wanna be alone.
โล่งๆเลย
เสิร์ฟครับอันนี้พลิกเน็ตเลยออก เก้าต่อสิบสามแล้ว ตอนนั้นแพ้
คราวนี้ไม่พลาดแล้วนะครับอยู่แล้วครับเพราะว่าไกลครับลงมาต่ำกว่าเน็ตแล้วครับ
พิมพิชยา แล้วมีพลิกเน็ตช่วย ยากกกรำ
ตอนนี้ตี งัดไม่ขึ้นครับ
ตามมาเป็นสี่ต่อห้าแทรกตีอย่างนี้ไม่เหลือแล้วครับโอ้โหหัตถยาวิ่งหลอกไหลหลังนะครับแล้วก็แทรกไปตีด้านหลังของพรพันธ์
ครับ ดูจังหวะ การเล่นบอลแทรกของไทยนะครับ หัตถยาไปหัวเสาแต่ว่าตรงกลางที่โผล่ขึ้นมาตีบอลนั้น
สิบเซนติเมตร เสิร์ฟดีครับวันนี้ทีมไทยช่วงต้นรับได้ สุภัตราพุ่งรับแล้วสวนทันทีไปที่ว่างครับพิมพิชยา
นี้บอลหัวเสาหลังทำงานแล้วนะครับพิมpichaya Kokram ขึ้นตีบอลจังหวะนี้เลือกตำแหน่งไปที่เส้นหลังเลยครับยิงยาวๆครับ เนี่ยครับชันทิตันทุยรับไม่ทันครับ พยายามที่
ไปนะครับให้ลำอันมาเซต ทีมไทยก็เปลี่ยนมือเซตพรพันธ์ลงมาทำหน้าที่เซตให้ตีบอลแทรกบอลกลาง
คราวนี้ไม่พลาดแล้วนะครับ Pimpichaya Kokram ดูครับมีวชิยาหลอกและดึงบล็อกไปได้ด้วยหนึ่งคนนะครับเลยทำให้ตรงกลางโล่งครับ
พิมพิชยา ครับ
และพิมพิชยาเองก็เจองานง่ายเลย
เมื่อสักครู่โค้ชโดดก็ยังยังสงสัยไม่หายนะครับ
ครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินให้ คะแนน
เหมือนให้เล่นใหม่
ครับ ให้คะแนนเล่นใหม่เพราะว่าเมื่อสักครู่จะขึ้นหนึ่งต่อศูนย์
ครับ นี่ครับไทยเราก็เปลี่ยนเสิร์ฟมาได้ครับจากการแทรกเข้ามาติดวนเข้ามาตีด้านในนะครับของทางพิม
เลือก มาข้างหลังครับว่ารับเสิร์ฟดีเหลือเกิน มีวัชริยากระโดดหลอกข้างหน้าแล้วเซตมาข้างหลังให้ชัชชุออาพิมพิชยาครับ
ดูครับบล็อกกลางยังไม่ขึ้นครับเหงียนที่ตริน พิมพิชยาตีสวนจังหวะขึ้นของเหงียนที่ตรินลงไปเลยครับโอ้เกือบงัดขึ้นมาได้
พรพันธ์ลุกขึ้นมาให้ตีอืม พิมพิชยาครับ แม้ว่า แมตช์ก่อนจะเงียบๆไปหน่อยแต่ว่าถือว่าก็กลับมาได้นะครับ
ครับ
มาช้าดีกว่า <laughs> ไม่มาเลยตลอดทัวร์นาเมนต์
นี่แหละครับตีสวนชันทิบิ๊กทุยบล็อกกลางของเวียดนามที่กำลังจะกระโดดขึ้น
พรพันธ์ให้ข้างหลังโอ้โห พิมพิชยา ตีกล้าตีใส่ลิเบโร เงียนที่ลำเงียนที่กิมเลียน
ดูครับมุมตรงมีเยอะครับ ตำแหน่งขึ้นบล็อกของฟาที่ยึดอังนั้นระแวงตรงกลางนะครับ แล้วตัวเข้าไปอยู่ด้านในแล้วด้วยพิมพิชยาก็เห็น
พรพันธ์ให้รุกจากข้างหลังบ้างครับมาคราวนี้ เปลี่ยนนะครับไม่รุกบอลเร็วนะครับให้พิมพิชยาตีจากด้านหลัง
ก็เหมือนที่เขาใส่หนักๆมากนะครับพิมพิชยา เน้นทิศทางครับได้ครับ ตีเหนือบล็อกของชันทิบิกทุย
บรรยากาศทีมเวียดนามนี่คึกคักขึ้นมาเลย ตีหลบเข้าในสวยครับพิมพิชยา
ตีใส่มุมทะแยงเข้าหาชันทิทันทุยนะครับ และขณะนี้เรียกว่าตีเต็มๆครับนั่นแหละครับบล็อกกลางของเวียดนามยังไม่ได้ขึ้นนะครับชันทิบิกทุย ทำให้มุมตีฉีกเข้าด้านในของพิมพิชยานั้นสามารถใส่ได้เต็มแรงโดยที่ไม่ต้องระวังนิดเลยครับ
ยี่สิบสามเท่ากัน ยอดทัน under ครับ under มาแล้ว ตีเน้นก่อนโอ้โห แซงครับทีมไทยแล้วได้ set point ด้วย
อืมละเอียดมากครับพิมพิชยา ก๊กรัมย์คะแนนนี้
แล้วมี
ขึ้นตีใส่หนักๆมันลำบากอยู่แล้วครับเพราะว่าไกลครับ
แล้วมีพลิกเน็ตช่วย
ฮะ
พลิกเน็ตช่วยนะครับดู
ดูครับมันค่อนข้างไกลนิดนึงครับแต่ว่าก็ตีทะลุบล็อกไปได้นะครับ ลงมาแล้วครับ เพิ่งจะได้ลงนะครับ
ครับ เอาคืนได้ครับทีมไทยจากพิมพิชยา ก๊กรัมย์
ตอนนี้ตีหลบเข้าด้านในนะครับไปเข้ามือของยันทิตริง
ลงมาแล้ว ก็ยังเหลืออีกสองคนที่ยังไม่ได้ลงนะครับทีมไทย ให้อีกครั้งหนึ่งพิมพิชยา
คราวนี้เปลี่ยนมาตีมุมตรงเข้าใส่ทาง หยินที่คิมเลียนนะครับตัวริเบโรของเวียดนามแล้วงัดขึ้นมาไม่ได้ครับ ดูครับอขอไปครับตีเข้าด้านในนะครับไปเข้ามือของหยินที่ตรินนะครับนิวคินนะครับ
อืมเสิร์ฟพลิกนะครับ จรัสพรรับได้ จรัสพร under ให้ตีอืม ที่เพิ่งจะลงมานะครับจรัสพรบรรดาศักดิ์แต่ด้วยประสบการณ์
ดูครับ under เข้ามาให้พิมพิยาตีด้านในนะครับก็ยังเบี่ยงตีบอลทะลุผ่านบล็อกของเวียดนามขึ้นไปได้
พรพันธ์ให้มาตีตีหลบเข้าในทางยาว พิมพิชยา
เปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้เร็วนะครับไปเสียท่าในการรับบอลเสิร์ฟนิด
จรัสพรเสิร์ฟ เซตไม่ได้ให้ ตันทุยเนี่ยเซตแล้วพรพันธ์เอาครับได้บุกอย่างนี้จัดจะ พิมพิชยาครับ เวียดนามเปิดบอลแล้วละมันไม่ได้เซตครับต้องเป็นทิศทานทุย
ครับ เนี่ยครับสามารถที่จะเสิร์ฟตัดเกมลุกเข้าได้และพิมพิยาก็ตีฉีกเข้าด้านในในจังหวะที่บล็อกกลางเขายังไม่ขึ้นเลย ได้แหละครับ ตีสวนเข้าไปทันที มีที่นิวคินเอง